สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮามาตังวัดพระสิงห์นะครับ เลี้ยวขวาหน้าวัดพระสิงห์นะครับ แล้วก็ซื่อไปนะครับ เฮาก็จะปะสี่แยกนะครับ ซื่อหน้าเฮานี่ก็จะเป๋นวัดผาบ่องนะครับ วัดผาบ่องนี่เกยนำเสนอไปแล้วนะครับ วันนี้มาวัดกู้เปิ้นนะครับ เฮาเลี้ยวซ้ายตรงไปเลยนะครับ เลี้ยวมาได้สักน้อย สุดวัดผาบ่องนี่จะมีซอยน้อยๆ ติดกั๋น ก็จะหันฮั้วสีขาวนะครับ มีประตู๋สิงห์อยู่ ประตู๋แรกผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าเปิ้นปิดนะครับ เฮามาตี้ประตู๋ตี้สองนะครับ นี่เฮามาดูวัดปราสาทครับ อันว่าวัดปราสาทนี่ก็เป๋นวัดตี้งามแห่งนึ่งของเจียงใหม่นะครับเนาะ หลายคนอาจจะบ่ฮู้ว่ามันมีความงามจาใด วันนี้เฮาไปกอยกั๋นครับ ไปครับ ไปกับโก้ ตีโวโก เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ อ่ะ พอเฮามานะครับ เฮาเข้าประตู๋นั้นก็แต่ละ แต่เฮามาตางเพก่อนนะครับ มาตางวันออกนี่นะครับ จะมาหื้อกอยว่าอันติดกับอันวัดผาบ่องนะครับ ติดกับวัดปราสาทติดกั๋น มีกองน้อยนี่นะครับ เฮาจะหันประตู๋น้อยๆ นะครับ เป๋นช่องทางเดินเก่านะครับ อันนี้น่าจะเป๋นประตู๋เก่าตี้เปิ้นเข้าวัดเข้าวานะครับ เพราะเห็นว่าตั๊ดนี่ก็มีหอเสื้อวัดนะครับ มีต้นโพธิ์นะครับ เป๋นต้นโพธิ์ใหญ่ ถ้าจะอายุนักแล้วนะครับ ต้นโพธิ์นี่นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าตังเพนะครับ น่าจะเป๋นด้านหน้าวัดแต่ดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าอันเป๋นตางวันออกนะครับเนาะ ปื๊นต้นโพธิ์นี่ก็เห็นมีฮูปอันปั้นของตุ๊เจ้าอยู่นะครับ บ่ฮู้ว่าเป๋นตุ๊อะหยังเนาะครับเนาะ เลยมาสักน้อยนะครับ ก็จะมีอันอาคารฮูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับ อาคารทรงแปดเหลี่ยม เป๋นอาคารตี้เป๋นกระจกนะครับ มีกระจกล้อมรอบอยู่ ตังหน้ามีสิงห์โบราณตั้งอยู่สองตั๋วนะครับ อันนี้พอเฮาไปส่องๆ แยงๆ ดูนะครับ อ๋อ เฮาก็มาฮู้ว่าอันนี้เป๋นอันหอพระอุปคุตนะครับ เพราะว่าตังในมีฮูปปั้นพระอุปคุตตั้งอยู่ กู้เตื้อสมัยก่อนนี่คนหลายๆ เปิ้นถ้าจะเปิดอยู่นะครับ มีน้ำมีอะหยังตังใน ต๋อนนี้ปิดไว้นะครับ ถัดจากอันหอแปดเหลี่ยมหอพระอุปคุตนี่นะครับ เฮาก็จะหันว่ามีอุโบสถขนาดก๋างๆ เนาะครับ พระอุโบสถนี่เป๋นอุโบสถน่าจะเก่าแล้วนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงใหม่นะครับ ลวดลายตกแต่งปูนปั้นของเปิ้นนี่ครับ เป๋นสีทองบนปื๊นหลังสีแดงจัดงามเลยนะครับ ลวดลายอย่างนี้งาม ถึงแม้ว่าจะบูรณะมาใหม่นะครับ แต่ถ้าจะอาศัยเค้าโครงเดิมเนาะครับเนาะ เป๋นอุโบสถตี้ยังมีความงดงามนะครับ เฮาลองเตียวผ่อตางข้างนี่ก็จัดงามนะครับ ช่องหน้าต่างอย่างนี้ก็มีลวดลายปูนปั้นนะครับ งาม แล้วก็อันแถวช่องหน้าต่างนี่ก็แกะสลักนะครับ เป๋นลายต่างๆ เฮาเตียวต่อมาสักหน้อยนะครับ มาหลังอุโบสถนี่ก็จะหันว่ามีพระธาตุนะครับ พระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ย จะเห็นซากอันพระธาตุเก่าเปิ้นก่อไว้สักหน้อยนะครับ พระธาตุองค์นี้ถ้าจะบูรณะขึ้นใหม่สักหน้อยนะครับ จากของเก่าเนาะ เป๋นทรงระฆังคว่ำตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เป๋นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็มีซุ้มเนาะครับ เฮาขึ้นไปตางบันไดนี่ได้นะครับ หลังอุโบสถเนี่ยก็จะหันว่าหลังอุโบสถนี่ก็จะมีขั้นไดแล้วก็มีประตู๋สำหรับหื้อตุ๊เจ้าขึ้นไปตี้หลังอุโบสถนี่ได้ครับ เปิ้นก็แป๋งประตู๋โขงจัดงามนะครับ กอยตี้อันซุ้มพระเจดีย์ตางวันออกนี่ครับ จะมีซุ้มอยู่ ก็จะหันมีพระพุทธรูปอยู่องค์นึ่งนะครับเนาะ ตั้งอยู่ในซุ้มนะครับ จัดงามนะครับ เสียดายเปิ้นเอาอันซี่ลูกกรงมาใส่ไว้เนาะ ก็เยียะใดตะ คนเฮาคนฮ้ายมันนักครับ ก็เลยต้องป้องกั๋นพระเจ้าไว้นะครับ แต่ลวดลายตังหลายนี่ก็งามนะครับ สำหรับซุ้มประตู๋โขงตี้เปิ้นทำไว้นี่เนาะครับ ด้านทิศตะวันตกของอันพระธาตุนี่ก็มีซุ้มประตู๋โขงน้อยๆ นะครับ แต่บ่มีพระพุทธรูปอยู่ตังในเนาะครับ เป๋นซุ้มประตู๋โขงเฉยๆ นะครับเนาะ เฮาก็ผ่อพระธาตุนี้เสร็จแล้วก็ต่อจากพระธาตุไปตางวันตกนะครับ จะเป๋นพระวิหารนะครับ เฮาจะหันมีพระวิหารขนาดใหญ่เลยนะครับ จัดงามเลยนะครับ พระวิหารหลังนี้นี่ โอ้ งามสุดยอด บ่าก้วยเตศว่าอั้นเต๊อะเนาะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าวัดปราสาทนี่ก็ถ้าจะเพาะอันวิหารหลังนี้ก็จะได้นี่นะครับ เปิ้นก็มีประวัติไว้หื้อดูครับ หรือว่าจะอันสแกนเป๋นบาร์โค้ดอะหยัง QR โค้ดอะหยังก็ได้นะครับ เพื่อจะเข้าไปดูรายละเอียดเนาะครับเนาะ ความงามของวิหารหลังนี้นะครับ อาจจะเป๋นตี้มาของจื้อของวัดปราสาทก็ได้นะครับ เพราะว่าวิหารนี้งามนะครับ จัดงามเลยนะครับ รูปปั้นพญานาคฮาวบันไดของตี้นี่ก็มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีความเป๋นตั๋วเก่านะครับ เป๋นตั๋วเก่าของช่าง มีเอกลักษณ์ของช่างนะครับ ว่าไปดูตี้อื่นๆ ก็บ่ล่ามหันอย่างอี้เนาะครับ ปกติหงอนนี่เป๋นผิวกนก แต่อันนี้เปิ้นซื่อๆ ไปเนาะครับเนาะ เป๋นก๋านใจ๊ปูนปั้นนะครับ ลวดลายอะหยังเนี่ยตี้ติดบนหน้าอาคารหรือหน้าบันนี่นะครับ โอ้ งดงามวิจิตรเลยนะครับ รูปแบบก็งาม ฝีมือช่างก็ละเอียดนะครับ เฮาดูเข้าไปแต๊ๆ นี่ โอ้ น่าจะเป๋นอันจั๊นเจิงของคนเจียงใหม่เฮาแต๊ๆ เลยนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเฮาขึ้นบันไดมาดูสักหน่อยเนี่ย ก็จะหันว่าลวดลายต๋ามตั๋วนาคต๋ามนี้เนี่ยครับ เป๋นปูนปั้นจัดงามนะครับ เป๋นแบบโบราณว่าฮ้องว่าปูนต๋ำเนาะครับเนาะ ว่าฮ้องว่าปูนต๋ำ เอาปูนมาต๋ำกับอันยางไม้อย่างนี้นะครับ หลายส่วนก็ผุพังไปนะครับ เปิ้นก็บำรุงรักษานะครับ รูปแบบอันเก่าไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ จะหันว่าสีมันบ่เหมือนกั๋นนี่นะครับ ก็เพราะว่าเปิ้นมีก๋านอันบำรุงรักษานะครับ อันสีเข้มนั้นถ้าจะเป๋นอันเก่าครับ อันสีจ๋างๆ นี่ถ้าจะเป๋นของใหม่เนาะ ก็แถวตังบนนั้นก็จะเป๋นอันมีตึงแกะไม้ มีตึงปูนปั้นนะครับ โอ้ งดงามวิจิตรประดับกระจกนะครับ ลักษณะของลวดลายนี่เฮาดูแล้วจะเห็นว่าเป๋นล้านนาเจียงใหม่อย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้แสดงตั๋วตนอย่างชัดเจนนะครับ จะว่าเป๋นพม่าก็บ่ใจ้นะครับเนาะ เป๋นสิ่งตี้ถูกพัฒนาจากลายเดิมๆ มาเป๋นลายเจียงใหม่เลยนะครับ เป๋นตั๋วตน เพราะว่าเป๋นยุคคลาสสิกอี้เต๊อะเนาะ เข้าไปดูตังในนะครับ ตังในก็เป๋นโครงสร้างแบบโบราณนะครับ เป๋นม้าตั้งใหม่เนาะ แล้วก็เสาอะหยังนี่ก็ใจ๊อันวิธีก๋านปิดทองเป๋นลวดลายนะครับ ลายเทพพนม ลายอะหยังนี่นะครับ ลายเครือเถาอะหยังจัดงามนะครับ ตรงก๋างตะวันตกก็มีซุ้มนะครับ เป๋นซุ้มประตู๋โขงจัดงามนะครับ ประตู๋โขงสองจั๊นเลยนะครับ อันนี้เฮามาดูตั๊ดนี้ก่อนเนาะ ก่อนจะเถิงประตู๋โขง ตางซ้ายมือเนี่ย เฮาจะหันว่ามีแท่นธรรมาสน์นะครับ เป๋นแท่นธรรมาสน์ทรงปราสาทแบบเปิดนะครับ แบบโบราณของอันฮีตเจียงใหม่ แล้วก็มีแต้นสำหรับวางพระธรรมตวยนะครับ ตังบนนี่น่าจะทำด้วยไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายประดับกระจกนะครับ ดูแพรวพราวสวยงามเลยเนาะครับ โอ้ งามแต๊ๆ นะครับ คลาสสิกมาก อย่างตั๋วสิงห์ตั๋วอย่างนี้นะครับ ก็ดูมีลีลาจั๊นเจิงนะครับ ใส่อันแก้วใส่จั๋นอะหยังหื้องามเนาะครับเนาะ ส่วนตังลุ่มนะครับ ถ้าเฮามาดูไล่ลงมาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะเห็นว่าตังลุ่มนี้น่าจะอันใจ๊ปูนทำนะครับ เพื่อความแข็งแรงเนาะ เป๋นปูนแล้วก็มีกระจกสีนะครับ เปิ้นใส่กระจกสีจัดงามนะครับ เป๋นสีเป๋นสีนะครับ จะดูไปก็เหมือนกับสีเบญจรงค์เหมือนกั๋น แต่ว่าลายเนี่ยเป๋นลายของเจียงใหม่นะครับ เป๋นลายอย่างเงี้ยนะครับ มีดอกอยู่ในกรอบเป๋นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเป๋นพวงดอกไม้อีกนะครับเนาะ ตั๊ดฐานนี่ก็จะมีรูปปั้นนะครับ เป๋นตั๋วสิงห์ก็ว่าแมวเนาะ บ่แน่ใจ๋นะครับ แต่งามเนาะครับเนาะ นี่เฮามาดูตรงบริเวณเสากับผนังเนี่ย จะเป๋นลายตี้เปิ้นฮ้องว่าลายอัน ลายคำนะครับ คือเปิ้นใจ๊คำมาปิดเอานะครับ คือเป๋นลวดลาย ตั๋วลวดลายเองลักษณะก็เป๋นแบบอันล้านนาเจียงใหม่ชัดเลยนะครับ ส่วนลายคำตี้ต๋ามผนังนี่ก็จะเป๋นเรื่องราวต่างๆ นะครับ ก็งดงามนะครับ ตังหลังปู๊นก็จะเป๋นลายอันพระเจ้าเรียงกั๋นเป๋นแหลบนะครับ ตางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าซุ้มโขงนี่ก็จะมีแต้น แล้วก็มีกลุ่มของพระพุทธรูปนะ มีลักษณะต่างๆ กั๋นนะครับ ของเจียงแสนพ่อง ของตังอื่นพ่องนี่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปปางต่างๆ นะครับ สวยงาม มีตึงปางสมาธิ มีตึงปางชนะมารอย่างนี้นะครับ เปิ้นก็เอามาตั้งๆ ไว้นะครับเนาะ ก็เหมือนกับมีพระพุทธเจ้าหลายๆ องค์ว่าอั้นเต๊อะเนาะ ก็รูปปั้นพระเจ้านะครับ โอ้ งดงามจื้นใจ๋นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าหน้าต๋าก็แตกต่างไปนะครับ รูปร่างก็แตกต่างไป อันนี้ก็ทำหื้อเห็นว่าพระพุทธเจ้าน่ะอยู่ตี้ไหนเป๋นอย่างใดก็ได้นะครับ มาดูตี้ซุ้มโขงนะครับ เฮาจะหันว่าซุ้มโขงนั้นเป๋นสองจั๊นนะครับ ตังในเป๋นลายพญานาค ตังนอกนี่เป๋นลายหงส์นะครับ ตั๋วลวดลายตี้เปิ้นทำนี่นะครับ ใจ๊ปั้นปูนนะครับ แต่ว่าละเอียดอ่อนนะครับ ตั๋วลายนี่นะครับ ทำปั้นไว้ละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็มีก๋านประดับด้วยกระจกสีนะครับ ตรงก๋างซุ้มนี่เป๋นอันรูปพระอาทิตย์นะครับ ตี้เฮาหันโมนๆ นี่เป๋นพระอาทิตย์นะครับ ใส่กระจกตวยนะครับ บ่ใจ้อันดอกทานตะวันนะครับ รอบพระอาทิตย์นี่ก็จะมีตั๋วแมง อย่างผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป๋นกระรอกนะครับเนาะ แล้วก็อันไต่เครือเถานะครับ วนอยู่รอบพระอาทิตย์นี่นะครับ ก็เหมือนกับว่าพระอาทิตย์แต่ก่อนนี่เปิ้นก็ถือว่าพระอาทิตย์นี่เป๋นความยิ่งใหญ่นะครับเนาะ ซุ้มโขงนี่งดงามมากนะครับ เป๋นแบบอย่างของศิลปะล้านนาเจียงใหม่นะครับ ถัดจากซุ้มโขงมาลงมานะครับ ก็จะเป๋นช่องประตู๋นะครับ ตังในมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะครับ สีขาวนะครับ เปิ้นถ้าจะฮ้องว่าหลวงพ่อขาวอย่างใดกั๋นอีกนะครับเนาะ เอาลองเข้าไปดูครับ เอาค่อยๆ เตียวเข้ามานะครับ มีข่มก็ข้ามข่มมาหน่อยนะครับ จะไปย่ำข่มนะครับ ก็จะหันว่ามีพระเจ้าตั้งอยู่นะครับ ตังลุ่มนี้ก็น่าจะเป๋นพระสังกัจจายน์นะครับ ตังบนก็มีพระ อันนี้เป๋นอันใหม่นะครับ เป๋นพระสำริดเปิ้นเอามาตั้งไว้ ส่วนพระตังบนนั่นนะครับ ก็พอองค์สุดท้ายองค์ใหญ่เนี่ยเป๋นพระเจ้าขาว นี่เป๋นพระปูนนะครับ เวลาเข้ามาอยู่ เข้าประตู๋เข้ามาปั๊บเนี่ย ก็จะหันว่าเป๋นจุดตี้เฮาสามารถเห็นสายต๋าของพระเจ้าเนี่ยได้พอดีนะครับ เหมือนกับพระพุทธรูปเนี่ยเปิ้นจ้องต๋าลงมาตี้เฮาพอดีนะครับ ก็เป๋นแหมภูมิปัญญานึ่งของคนโบราณนะครับ ตี้แฝงไว้ในก๋านก่อสร้างนะ ทำหื้อเฮาเนี่ยมีความฮู้สึกนะครับ เวลาเฮาเข้าไปดูเนี่ย เฮาก็จะเข้าไปปั๊บ ไปนั่งไปกราบไปไหว้ เวลาเงยหน้าขึ้นมาปั๊บ มาเจอสายต๋าพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะได้ความฮู้สึกเลยนะครับ ว่าได้สัมผัสอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเวลาเฮาง้อยปิ๊กจะออกไปเนี่ยครับ เฮาก็จะเห็นมุมมองเดียวกับอันมุมมองของสายต๋าพระเจ้าตี้ดูออกไปตางนอกนะครับเนาะ อันนี้ก็จะทำหื้อเกิดนั้นผลทางด้านจิตใจ๋เหมือนกั๋นนะครับ เวลาเฮามานี่ก็จะมีความฮู้สึกเหมือนเฮาได้เข้าใก้ ได้ไปประสบพบสบสายต๋ากับพระพุทธเจ้าอี้นะครับ จิตใจ๋ก็สงบร่มเย็นนะครับ เวลาออกมาก็จะเห็นพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆ นั่งอยู่ตังนอกนะครับ ผ่านเปิ้นออกมาอี้นะครับ ก็เหมือนได้ไปเข้าเฝ้าแต๊ๆ อี้นะครับเนาะ ซึ่งปรัชญาของคนโบราณเปิ้นก็เหมือนกับว่าเฮาไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ เวลาเฮาไปไหว้อย่างอี้นะครับ ก็จะหันว่าแท่นฐานตังหน้านี่นะครับ ถูกบูรณะขึ้นใหม่นะครับ แต่สภาพยังคงรูปแบบของลวดลายอันเดิมไว้ได้อย่างจัดดีเลยนะครับ คงความงามไว้อย่างดี ภาพฝาผนังอันนี้ก็เป๋นเรื่องของพุทธประวัตินะครับ ในต๋อนต่างๆ มีตั้งแต่ต๋อนออกบวชไปจ๋นเปิ้นปรินิพพานปู้นน่ะนะครับเนาะ ก็ไปเตียวดูได้นะครับ ก็ได้ความฮู้นะครับ ตุ๊เจ้าก็สามารถเอาไว้สอนจาวบ้านได้เนาะครับเนาะ เฮาเตียวมาเฮาจะหันว่าด้านฝาผนังตังเหนือตังใต้นี่นะครับ สองด้านนี่นะครับ ก็จะมีประตู๋น้อยๆ เนาะ มีประตู๋น้อยๆ อยู่สองข้างนะครับ เผื่อว่าหื้อคนกับว่าตุ๊เจ้าเนี่ยขึ้นมาบนวิหารได้นะครับ จะได้บ่ไปปะปนกับผู้คนตี้ขึ้นมาตังหน้าเนาะ ป่องเปิ้นก็จะดีนะครับ ประตู๋ป่องหน้าต่างนี่เปิ้นก็ใจ๊ไม้มาก๊ำนะครับ บ่ได้เอาหมู่เหล็กลูกกรงอะหยังหื้อน่าเกลียดนะครับ เฮาเตียวออกจากวิหารนะครับ ก็เหมือนเฮาเตียวผ่านป่าเนาะ เหมือนคนโบราณเปิ้นว่าเตียวผ่านป่าตี้ไปพบพระพุทธเจ้า ออกมาก็จะหันว่าประตู๋เปิ้นนะครับ เกี้ยงๆ ตี้นี่นะครับ บ่มีลวดลายเนาะ พอเฮาเตียวผ่านประตู๋เนี่ยจะหันว่า โอ้ มุมมองตั๊ดนี่จัดงามเลยนะครับ มุมมองของพระธาตุตี้อยู่ตังหน้านี่นะครับ แล้วก็จะมีเสาของอันวิหารนี่ครับ มีลวดลายเป๋นดอกไม้ อย่างก็เหมือนกับเฮาอันผ่านป่ามีเครือเถาดอกไม้สวยงามนี่นะครับ คนโบราณเปิ้นกึ๊ดไว้อย่างอั้นอี้นะครับเนาะ ก็จะหันพระธาตุ ซึ่งปกตินะครับ บ่ค่อยหันพระธาตุอยู่ตังหน้าวิหารสักเต้าใดนะครับ ตี้นี่ก็มีพระธาตุอยู่หน้าวิหารเนาะ นี่เฮามากอยตังบนเพดาน บนหลังคานะครับ จะหันว่าพญานาค รูปพญานาคตี้อยู่บนหลังคา นาคสะดุ้งอย่างนี้นะครับ เป๋นนาคฟ้าเนาะครับ เพราะว่าเปิ้นมีปีกนะครับ ส่วนอันนาคกตันก็ว่าอันหูจ๊างกำยันต์อย่างนี้นะครับ ก็เป๋นไม้แกะสลักตี้มีความงดงามขนาดเลยนะครับ อ่อนช้อยสวยงาม แกะได้ละเอียดอ่อนเนาะ ก็แต่ละอันก็บ่ค่อยเหมือนกั๋นนะครับ ฝีมือช่างนี่นับว่าเป๋นระดับครูเลยนะครับ สำหรับวัดปราสาทนี่นะครับ ออกจากพระวิหารมานะครับ มายืนกอยพระวิหารจัดงามนะครับ สมกับว่าเป๋นปราสาทราชวังแต๊นะครับเนาะ ดูมานะครับ ก็ผ่านมาก็จะหันอันอุโบสถนะ หันพระธาตุนะครับ แล้วก็อันนี้มีต้นไหน เปิ้นฮ้องต้นเสม็ดอีกอะครับเนาะ อยู่ก๋างลานเลยนะครับ ดอกมันดูแปลกแก่ต๋าดีเนาะ เป๋นตุ่มๆๆ นะครับ เฮาลองง้อยไปกอยตังเหนือนะครับ ตังเหนือนี่ก็จะหันว่ามีซุ้มโขงนะครับ เป๋นซุ้มโขง มีครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งอยู่ตรงในนะครับ เป๋นรูปปั้นเปิ้นเนาะ เป๋นรูปปั้นเปิ้นก็กำบาตรเนี่ยอัน แล้วก็กำอันตาลปัตรนะครับ อันนี้บ่ใจ้อันพระศรีวลีนะครับ เป๋นครูบาศรีวิชัยเนาะ ถัดจากคุ้มครูบาศรีวิชัยมานี่ก็จะมีศาลาอยู่หลังนะครับ ในศาลานี้ก็จะหันว่ามีอันรูปปั้นนะครับ หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายนะครับ บ่ว่าจะเป๋นหลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่โต อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอันพระประจ๋ำวันเกิด เฮาได้มาไหว้มาสามาใส่บาตรได้เนาะครับ ออกจากอันศาลานั้นมาก็เตียวไปตางวันตกครับ ก็จะหันหอระฆังนะครับ เป๋นหอระฆังสองจั๊นนะครับ อยู่ตางขวามือเนาะ ก็มีตึงก๋อง มีตึงระฆังนะครับ มีต้นไม้อยู่ร่มรื่นนะครับ เตียวไปเรื่อยๆ นะครับ จากด้านนี้เฮาก็จะหันว่าหลังวิหารนี่นะครับ ก็จะมีมณฑปนะครับ มณฑปตั้งอยู่ บางคนก๋ายไปก๋ายมานึกว่านี่เป๋นพระธาตุ บ่ใจ้นะครับ เป๋นมณฑปนะครับ มณฑปหลังอันพระวิหาร ซึ่ง เป๋นแบบอย่างนะครับ ซึ่งหาดูได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับ มณฑปนี่ก็เป๋นตี้ตั้งของพระพุทธรูปสีขาว หลวงป้อขาวตี้เฮาหันตังในนะครับ จะนั่งตังก๋างนะครับเนาะ มีเหมือนอุโมงค์ผ่านเข้าไปหน้อยนะครับ ส่วนด้านข้างๆ ของมณฑปหมู่นี้ก็จะมีซุ้มยื่นออกมาตึงสามด้านนะครับ ตึงวันออกวันตกนะ ตึงเหนือตึงใต้นะครับ เอ้ย วันออกบ่มีเนาะครับ แล้วก็ตังในซุ้มนี่ก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะ ผมก็เดาเอาว่าน่าจะเป๋นนั้นพุทธสาวกซ้ายขวานะครับ ส่วนตังหลังพระเศียรของอันพระพุทธรูปเนี่ยก็จะหันว่ามีช่องระบายอากาศนะครับ จากห้องตังในนะ อันนี้ก็เป๋นภูมิปัญญาแหมอย่างนะครับเนาะ เป๋นภูมิปัญญาของคนก่อสร้างสมัยก่อนนะครับ ตี้เปิ้นทำหื้ออันตังในเนี่ยสามารถระบายอากาศออกได้ ตังนอกอากาศก็โฟลว์เข้าไปได้นะครับ ก็ทำหื้อตังในบ่อับชื้นล้ำไปเนาะครับ เฮามาดูซุ้มตังวันตกนะครับ ก็แปลกดีว่าซุ้มตังวันตกเนี่ยจะบ่มีช่องระบายอากาศ บ่มีพระตั้งอยู่นะครับ อาจจะเป๋นว่าตังวันตกนี่แดดมันแฮงอี้ก็จะได้เนาะ แล้วลมจั่งมาตังเพล้ำไปอี้นะครับ โดยปกติจะเป๋นอย่างอั้น เปิ้นก็อาจจะเว้นไว้หรืออย่างใดก็บ่ฮู้ได้ อันนี้ผมก็เดาเอา 100% เลยนะครับ เตียวจากตังด้าน ดูจากทางวันตกนะครับ มาตังใต้นี่ก็มีซุ้มแหมซุ้มนึ่งครับ ตรงข้ามจากตังด้านเหนือตะกี้นะครับ ซุ้มด้านใต้นี่ก็เหมือนกับตังเหนือนะครับ ลวดลายตังนอกอาจจะต่างกั๋นนิดหน่อยนะครับ แล้วเฮาเข้าไปส่องดูก็จะหันว่าตังในนี่ก็มีช่องระบายอากาศเหมือนกั๋นนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ตังในเหมือนกั๋น แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าพระพุทธรูปสองด้านนี้หน้าต๋าบ่เหมือนกั๋นนะครับเนาะ ผมก็เลยเดาเหมือนเดิม <laughs> เดาว่าน่าจะเป๋นพุทธสาวกซ้ายขวานะครับ ก็มีพระโมคคัลลาสารีบุตรนะครับ องค์นี้ก็น่าจะเป๋นด้านไหนครับ ด้านขวานะครับ น่าจะเป๋นพระสารีบุตรนะครับ ตางปู๊นน่าจะเป๋นพระโมคคัลลาเนาะครับ ตางเหนือปู๊น วิหารนี่นะครับ ตังข้างนี่นะ เปิ้นก็ตังใต้นะครับเนาะ ทิศตังใต้นี่เปิ้นก็ปลูกต้นลีลาวดีนะ แต่ก่อนก็ฮ้องว่าต้นลั่นทมนะครับ ไว้นะครับ ก็ฮ่มครึ้มสวยงามเลยนะครับ เวลาต้นลั่นทมหมู่นี้นะครับ หรือว่าต้นลีลาวดีหมู่นี้นะ ออกดอกเต็มต้นนี่นะครับ มันจัดงามเลยนะครับ ใผมาต๋อนนั้นก็จะมีความสุขนะครับ ตี้จะเห็นดอกงามๆ เนาะ สีขาวๆ ตัดกับตั๋วอาคารสีดำๆ หน่อยนะครับ ปราสาทเนี่ยอาจจะเป๋นอาคารตี้เฮาหันนะครับ ส่วนพระเปิ้นก็ว่าศีล สมาธิ ปัญญาเนี่ยเป๋นปราสาทนะครับ ของผู้เจริญนะ ถ้าเฮาเจริญซึ่งศีล สมาธิ และปัญญา ปราสาทอันสวยงามก็ย่อมเกิดกับเฮานะครับเนาะ เมื่อมีปราสาทอยู่กับเฮาก็อยู่ได้อย่างเป๋นสุขนะครับ วันนี้มาดูวัดปราสาทนะครับ ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับ มีความสุขในปราสาทของท่านคือศีล สมาธิ และปัญญานะครับ ขอความสุขสวัสดีมีแก่ท่านนะครับ สวัสดีครับ จาก Loongtrivo ครับ